สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้ะ หลังจากห่างหายไปนานนะคะ มื้อนี้ก็ วันนี้เลิกงานเร็วพี่น้อง วันนี้ได้เลิกงานเร็ว พาพี่พาน้องเข้าป่าจ้ะ ป่าบ่เคยเข้า ป่าบ่เคยเข้า เคยเข้ามาอยู่แต่ว่ามันหลงทางนะพี่น้อง คิดว่าเคยเข้ามาแล้ว แต่ว่าเข้ามามันบ่แม่นแหม มันบ่แม่น ข้อยเข้าผิดทาง มาหาเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง ป่าที่เฮาบ่เคยเข้า บ่เคยคุ้นเคยพี่น้องเอ้ย ยากอยู่เด้อ มาหาเห็ด สิยากแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเห็ดน่ะ เราต้องรู้ว่าเขาขึ้นที่ไหน เกิดที่ไหน เบิ่งแหน่ ฮกอื้อตื้ออยู่ คือสิบ่มีวี่แววดอกพี่น้อง โอ้ย ทั้งยุงทั้งแมลง ข้อยสิกลับกล้องให้เจ้าเบิ่ง บ่ พี่น้อง คือฮกคักฮกแน่ แต่ฮกได้ใจแท้วะ มาข้อยสิกลับกล้องให้เจ้าเบิ่ง เบิ่ง สิมีเห็ดบ่ล่ะพี่น้อง มีก็สิเห็นอยู่บ่ล่ะ มันฮกโพด ป๊าด ข้อยย่างจนขาลาก เดินจนขาลากเลยนะเนี่ย ข้อยว่าข้อยเคยมาอยู่ป่านี่ ข้อยมาฮอดมันบ่แม่นแหม ย่างไปย่างมา เอ้า บ่แม่นตั๋วนี่ เพราะว่าปีที่แล้วข้อยมาเห็นไว้นะ เห็ดมันขึ้น แต่ว่ามันเน่าพี่น้อง ข้อยมาช้า คาแต่ไปเที่ยวเมืองไทย กลับมา เห็ดเน่าจ้ะพี่น้อง บัดนี้ข้อยเลยขึ้นมาเบิ่งว่า มันแม่นบ่ บ่แม่นพี่น้อง ข้อยจำบ่ได้ ข้อยจำบ่ได้ว่าข้อยเข้าป่องใดออกป่องใดเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเอ้ย ข้อยตื้ออยู่ ไปเรื่อยๆ ลุ้นกันจ้ะพี่น้อง สิมีให้เก็บบ่ โอ้ย ย่างขึ้นเขามาเด้อพี่น้อง ย่างอันเซาแหบๆ เนี่ย มาสอดป่องนี่ พี่น้อง ไปทางใดต่อเฮาบัดนี้ โอ้ย พี่น้อง ข้อยสิไปทางใดต่อบัดนี้ พี่น้องเอ้ย หาป่องไปบ่เป็น สิไปป่องใดล่ะบัดนี้ มาทางนี้ ไปทางนี้พี่น้อง ไป ไป ไปนำกัน คันบ่มีเห็ดให้เก็บก็ถือว่ามาดามมาย่างป่า เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋า ป่ามันบ่คุ้นเคยพี่น้อง เข้าผิดป่องแล้วก็ไปทั่วทีปเลยบัดนี้ พ้อถนนนี่อีก มาพ้อถนนนี่อีก เอาไปทางไหนล่ะบัดนี้ แดดก็ฮ้อน ฟ้าแจ้งจ่างป่าง เข้ามาในป่ามืดตึบพี่น้อง เว้ย ไปทางใดเฮาบัดนี้ โอ้ สิไปไส สิไปขวา พี่น้อง อันนี้ซ้าย แม่นบ่ โอ้ย ใหญ่ ใหญ่แมงมุม ไปซ้าย ไปขวา ไปขวานี่ล่ะพี่น้อง คันมันบ่คือจะได้ก็สิกลับบ้าน โอ้ย น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ในป่า ในป่าส่องเข้าไปนะมืดตึบเลยพี่น้อง คันมีเห็ดมันมาสิเห็น คนให้ตาดีอยู่แล้ว โอ้ ไปย่างชมป่าไปนำกันพี่น้อง ป่า เอ้า แมลง แมลงแมงหมี่ โอ้ มีฮอยตีนหมานะ เขาเจ้ามาแล่นหมาตัวนี้ จำบ่ได้พี่น้อง จำป่าบ่ได้ จำป่าบ่ได้ ป่าที่เคยเห็นเห็ดมันออกนะพี่น้อง สิมาเบิ่ง จำบ่ได้พี่น้อง โอ้ คือคักแท้วะ ข่อยไปบ่เป็นเลยบัดนี้ โอ้ย แยกนั้นแยกนี้ ตรงไปก็แม่น แยกมาทางนี้ก็แม่นพี่น้อง โอ้ ตัดสินใจมาบ่อนแปนๆ นี่ล่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยย้ายมาอยู่ทางนี้ ย้ายมาอยู่ฝั่งอันเมืองหลวงของประเทศเดนมาร์กนี่ บ่หมาน บ่มีเห็ดให้เก็บเลยพี่น้อง ฝั่งยูแลนด์นะ ฝั่งที่ข่อยอยู่แต่กี้แต่ก่อนนะ พี่น้องเอ้ย เห็ดจะแม่นมันหลายคักหลายแน่ หลายอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เลิกงานแต่กี้เนาะ เลิกงาน 5 โมงพี่น้อง เลิกงาน 5 โมงแลง ขับรถไป 14 นาที 14 15 นาที 5 โมงกว่าๆ ไปฮอดเก็บเอา เก็บเอา เก็บเอา บ่ถึง 20 นาทีได้กะต่าหนึ่งพี่น้อง กลับบ้านเซยตุ๋ย อยู่นี่ข่อย โอ้ย ย่าง ย่างจนขาลากก็บ่พ้อเห็ดจักดอกพี่น้อง คันยามมาพ้อก็พ้อแต่มันเฒ่า มันตายจังซี้แหม แบบว่าเฮาบ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะ เราไม่รู้ว่าที่เห็ดเขาออก พอแต่มาฮอด มาเห็นก็ เพิ่นก็เฒ่าถิ่มเบิด ปีที่แล้วข่อยมามันก็เฒ่าถิ่มเบิด วันนี้ข่อยสิไปหาเบิ่งอีก มันข่อยจำบ่ได้พี่น้อง ข่อยจำทางบ่ได้ ข่อยสิเข้าไปทางใดดี ข่อยสิไปใดดีพี่น้อง ย่างป่าบ่ฮู้ว่าเห็ดมันออกบ่อนใดจั่งใดจั่งซี้ ยากเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยากอยู่เด้อ คันเฮาฮู้ว่าบ่อนมันออกจั่งซี้นะ โอ้ย ย่างเข้าไปก็ มันก็สิเป็นตุปุติปิเลยล่ะ ข่อยสิไปทางใดดีพี่น้องบัดนี้ ทางพุ้นก็ขึ้นเขาไปพุ้น ขึ้นเนิน ขึ้นเนินไป โอ้ บ่ไหวดอกเด้อพี่น้อง ให้ขึ้นไป อยากย่างไปตำเอา โอ้ย เห็นแบบหลายๆ สินะ หักเอาปัวปัวปัวคือในยูทูบเพิ่นถ่ายให้เบิ่งเนาะ เอ้ย อยากได้แบบนั้นเด้ เอ้ย อยากมีโมเมนต์แบบนั้นมั่ง อันนี้เอ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศในป่ามาให้เบิ่งกันแล้วกันนะจ๊ะเนาะ บ่มีเห็ดให้เก็บดอกพี่น้อง ข้อยก็สิพาเมือบ้านตั๊วบาดนี้ นี่ล่ะ เอ้า เบิ่งต้นไม้เอาพี่น้อง <laughs> เบิ่งต้นไม้ต้นหยังเอาสินะเนาะ มาดามมันแวะเข้าป่าเลิกงาน มาส่องเบิ่งเห็ด บ่มีพี่น้อง เงียบกริบ บ่อนที่มีก็จำทางเข้าบ่ได้จ้ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ